แม้ว่าจะโบกมือลาบางตลาดไปแล้ว แต่ General Motors ก็ยังขยายไลน์อัพที่จำหน่ายในตลาดหลักต่อไป ล่าสุดมีข่าวว่า GM กำลังซุ่มพัฒนารถกระบะไฟฟ้าขนาด Full Size ซึ่งอยู่ในแผนการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า สามสิบ รุ่น ภายในปี สองพันยี่สิบห้า จากการเปิดเผยของเว็บไซต์ CarScoops ในระหว่างการแถลงข่าวกับนักลงทุนเมื่อไม่นานมานี้ ทีมงานของ CarScoops ได้ทำภาพจำลองของรถกระบะรุ่นนี้ขึ้นมา จากข้อมูลบางส่วนที่พอจะทราบมาจากแหล่งข่าวภายใน และภาพที่อยู่ด้านหลังประกอบการแถลงข่าว โดยดีไซน์ด้านหน้ามีการออกแบบคล้ายกับรถยนต์บางรุ่นของบริษัท ที่ดูสปอร์ตในแบบ Camaro รถสปอร์ตยอดนิยมของ Chevrolet ตัวถังโดยรวมมีความโค้งมน มากกว่าที่จะเป็นเหลี่ยมสัน เหมือนรถกระบะคู่แข่งรายอื่นๆ สำหรับห้องโดยสารภายใน Chevrolet รุ่นนี้จะเน้นการใช้งานเป็นหลัก แต่ก็ยังมาพร้อมวัสดุภายในคุณภาพสูง จอแสดงผลดิจิตอลทั้งการแสดงข้อมูลการขับขี่ และระบบ Infotainment มีขนาดใหญ่ โดยมาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงจาก Google ระบบนำทาง และแอปพลิเคชันที่จำเป็นต่างๆในปัจจุบัน เรียกได้ว่าเหนือกว่ารถยนต์ส่วนใหญ่ของบริษัทที่มีจำหน่ายอยู่ในขณะนี้ นอกจากนั้นยังมีระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ โดยไม่ต้องจับพวงมาลัย Super Cruise ที่ช่วยลดความเครียดในการควบคุมรถ และยังมาพร้อมระบบเปลี่ยนช่องทางเดินรถอัตโนมัติ ซึ่งทำงานได้ในถนนที่รองรับฟีเจอร์นี้ สถาปัตยกรรมยานยนต์ไฟฟ้า Ultium อี วี ที่มีความยืดหยุ่นสูงมาก ยังให้สมรรถนะที่เหนือระดับ ซึ่งเราอาจจะได้เห็นรุ่นสูงสุดของรถกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้ ที่สามารถรีดพละกำลังออกมาได้ถึง แปดร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ต่ำกว่า สี่ วินาที ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัว ส่วนรุ่นที่ต่ำลงมาจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง หรือมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โดยมีระยะทางแล่นได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชาร์จ ส่วนแบตเตอรี่จะเป็นแบบความหนาแน่นสูง แบบ Fast Charge ขนาด สามร้อยห้าสิบ ดี ซี กิโลวัตต์ โดยในอนาคต ระยะทางสูงสุดต่อชาร์จ อาจเพิ่มได้ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรเลยทีเดียว คู่แข่งโดยตรงของรถกระบะจาก Chevrolet รุ่นนี้ก็คือ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อี วี Tesla Cybertruck Rivian อาร์ วัน ที รวมถึง Lordstown Endurance โดยจะมีการผลิตขึ้นที่โรงงาน Factory Zero ซึ่งเป็นโรงงานที่บริษัทต้องการให้เป็นฐานการผลิตที่ไร้มลพิษ ส่วนการเปิดตัวคาดว่าอาจจะได้เห็นในปี สองพันยี่สิบสอง เพราะเส้นตายของบริษัทก็คือปี สองพันยี่สิบห้า พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ